สวัสดีค่ะ พบกับครูเกมอีกแล้วนะคะ ที่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูเกมจะพาเรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะก็คือ การละลายของสารในน้ำ ข้อสังเกตของเราวันนี้นะคะก็คือภาพโอวัลตินใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเป็นโอวัลตินได้ต้องทำยังไงก่อนคะ นำผงโอวัลตินไปละลายในน้ำร้อนใช่ไหมคะ แล้วปัจจัยใดล่ะที่ทำให้ผงโอวัลตินเกิดการละลายคะ นั่นก็คือน้ำร้อนใช่ไหมคะ แล้วการละลายของโอวัลตินจะเกี่ยวข้องอะไรกับหัวข้อการเรียนรู้ของเราวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการละลายของสารในน้ำ นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะว่า เมื่อนำสารบางชนิดใส่ลงไปในน้ำ สารนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ อย่างไร คำตอบก็คือ สารอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ เช่น อาจจะเกิดการละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าการละลายของสารในน้ำคืออะไรนะคะ เมื่อใส่สารลงไปในน้ำแล้วสารนั้นรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำทุกส่วนเลย เราจะเรียกสารที่ละลายอยู่ในน้ำนี้ว่าสารละลายนะคะ และก็เรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการละลายนั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าสารละลายคืออะไรนะคะ สารละลายก็หมายถึงสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ เกิดจากสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมารวมกันนะคะ สารละลายแบ่งส่วนประกอบได้ 2 ส่วนนั่นก็คือตัวทำละลายและก็ตัวละลายค่ะ องค์ประกอบในสารละลายนะคะ ก็จะมีตัวละลายและก็ตัวทำละลายนะคะ แล้วเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกว่าตัวไหนเป็นตัวละลายหรือตัวทำละลายเราไปดูกันค่ะ เกณฑ์ในการจำแนกนะคะว่าตัวไหนเป็นตัวทำละลายและตัวไหนคือตัวละลายนะคะ กรณีที่ตัวทำละลายและตัวละลายมีสถานะเดียวกันนะคะ สารละลายมีสถานะใด ตัวทำละลายก็จะมีสถานะนั้นเช่นกันค่ะ เช่นน้ำเกลือมีสถานะเป็นของเหลว น้ำก็จะเป็นตัวทำละลายนั่นเองค่ะ หรือกรณีที่2นะคะ ตัวทำละลายและตัวถูกละลายมีสถานะเดียวกัน เช่นนากนะคะ เป็นส่วนผสมของทองแดง เงิน และก็ทองคำ เราจะสังเกตว่าตัวทำละลายจะมีปริมาณมากกว่าตัวละลายนั่นเองค่ะ จากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการละลายของสารในน้ำไปแล้วนะคะ นักเรียนทำกิจกรรมการทดลองโดยสังเกตการทดลองที่คุณครูให้เป็นคลิปวิดีโอแล้วตอบคำถามค่ะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอการทดลองไปแล้วนะคะ นักเรียนบันทึกผลการทดลองดังตารางค่ะ จากการทดลองนะคะจะเห็นได้ว่า เกลือเมื่อเติมน้ำลงไปจะละลายรวมตัวกับน้ำเป็นของเหลวใส และเมื่อนำไปต้มนะคะ ก็จะมีคราบเกลือติดอยู่ที่ก้นบีกเกอร์ ส่วนน้ำตาลทรายนะคะ ก็จะละลายรวมตัวกับน้ำเป็นของเหลวใสเช่นกัน และก็เมื่อนำไปต้มก็จะมีคราบน้ำตาลติดที่ก้นบีกเกอร์ค่ะ ส่วนน้ำมันพืชนะคะ ก็จะไม่ละลายน้ำแยกกันอยู่คนละชั้นกับน้ำค่ะ หลังจากที่บันทึกผลการทดลองไปแล้วนะคะ นักเรียนตอบคำถามหลังการทำกิจกรรมดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เมื่อเติมเกลือลงไปในน้ำสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราจะเห็นได้ว่าเกลือละลายรวมตัวกับน้ำเป็นของเหลวใส ข้อที่ 2 นะคะ เมื่อเติมน้ำตาลทรายลงในน้ำสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ คำตอบก็คือ น้ำตาลทรายจะละลายรวมตัวกับน้ำเป็นของเหลวใสนั่นเองค่ะ ข้อ 3 นะคะ เมื่อเติมน้ำมันพืชลงไปในน้ำสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ เมื่อเติมน้ำมันพืชลงไปในน้ำนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำมันพืชไม่ละลายน้ำและอยู่แยกชั้นกับน้ำค่ะ คำถามข้อที่ 4 นะคะ สารใดละลายน้ำและสารใดไม่ละลายน้ำ คำตอบก็คือ เกลือและน้ำตาลทรายละลายน้ำ ส่วนน้ำมันพืชไม่ละลายน้ำค่ะ ข้อ 5 นะคะ เมื่อนำสาร2ชนิดมาผสมกัน แล้วรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกัน เราเรียกสารผสมนั้นว่าอะไรคะ เราเรียกสารผสมนั้นว่าสารละลายค่ะ ข้อสุดท้ายของเรานะคะ สารละลายน้ำเกลือ สารใดคือตัวทำละลาย และสารใดคือตัวละลายคะ สารละลายน้ำเกลือนะคะ ตัวละลายก็คือเกลือ ส่วนตัวทำละลายก็คือน้ำค่ะ จากการทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการละลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสารอย่างน้อย 2 ชนิด ผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน โดยสารที่ได้รับการผสมนี้นะคะ ยังคงเป็นสารเดิม การละลายจึงจัดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองค่ะ และเมื่อเรานำสารละลายเกลือไปต้มนะคะ น้ำจะกลายเป็นไอน้ำและพบคราบเกลือกลับคืนมา เราเรียกการเปลี่ยนแปลงที่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมนี้ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ค่ะ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ สามารถทบทวนหัวข้อการเรียนรู้ได้ดังนี้ค่ะ เมื่อเติมสารลงไปในน้ำแล้วคน พบว่าสารรวมตัวกับน้ำทุกส่วน เราเรียกสารที่ละลายอยู่ในน้ำว่าสารละลาย และเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าการละลายนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยตัวทำละลายและตัวละลาย การละลายของสารในน้ำนะคะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ค่ะ บทเรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ